มาสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า มา มากินแหนมตุ้มหรือแหนมก้อนเล็กๆกันค่ะพี่น้องจ้า น้องสาวยายไหมส่งมาให้ค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะ น้องสาวยายไหมก็ทำให้ยายไหมยายไหมอยากกินน้องสาวทำให้ น้องสาวทำให้อือหือแซ่บมากๆค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็กัดลงไปนี่หนึบเลยค่ะพี่น้องค่ะแบบว่า เปรี้ยวกำลังดีแน่นหนึบเลยค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อ่าหอม หอมมันนั่นแหละค่ะหอมกระเทียม หอมค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีบักพริกยัดอยู่ข้างในอ่อนๆนะคะโอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าใครไม่กินดิบก็เอาไปทอดค่ะพี่น้องจ๋าทอด ทอดนี่ก็แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ากินดิบนี่ก็ต้องอ่าต้นหอมผักชีแล้วก็พริกพริกแล้วก็มีขิงคู่กับโอ้โห แซ่บเลยค่ะ ยายไหมก็พูดให้พี่น้องอยากกินนี่ยกให้เบิ่งค่ะนี่นี่โอ้ยพี่น้องค่ะนี่ มีบักพริกยัดข้างในแน่นๆเลยค่ะพี่น้อง เขาเรียกแหนมแหนมก้อนเล็กหรือว่าแหนมตุ่มนะคะพี่น้องจ๋า น้องสาวยายไหมทำมาให้เยอะเลยค่ะยายไหมมาโชว์ให้ดูแค่นี้นี่ค่ะนะในตะกร้านี่ค่ะนี่นี่ ในกระมังนี่ค่ะเยอะเลยค่ะนี่ บอกเลยว่าแน่นๆหอมๆอร่อยน้องสาวยายไหมทำสุดฝีมือจริงๆค่ะเขาทำไม่ว่าจะเป็นปลาส้มก็อร่อยค่ะทำแหนมทำปลาส้มทำ อ่าปลาส้มฟักอะไรพวกนี้โอ้ยอร่อยหมดของเขาค่ะยิ่งเมนูอาหารของเขานี่อร่อยทุกเมนูค่ะเขาทำอาหารอร่อยจริงๆอาหารอีสานค่ะ น้องสาวยายไหมสุดยอดการทำอาหารค่ะ ยิ่งตำส้มตำพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดส้มตำน้องสาวยายไหมนะคะตำลาวๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแซ่บหลาย ตำแบบอ่าปลาร้านัวๆนะคะสุดยอดของเขาเลยค่ะฝีมือเขานี่สุดยอดจริงๆเขาทำอร่อยมากๆยายไหมก็ ฟินกับอาหารของเขาค่ะเพราะว่าน้องสาวยายไหมทำอร่อยจริงๆค่ะ เวลาเขามาบ้านยายไหมเขาทำให้ยายไหมกินโอ้โหยายไหมเลียถ้วยเลียชามค่ะบอกเลยว่ามันอร่อยต้องใช้นิ้วมือเนี่ยอ่าใช้นิ้วมือเนี่ยเลียเลยค่ะยายไหมค่ะปาดบนอ่าเอาไป ปาดในถ้วยนะคะแล้วก็มาเลียจนแฟนยายไหมว่า จะขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่นว่าค่ะ <laughs> ยายไหมนี่เวลากินอะไรอย่างแซ่บนี่โอ้ยถ้วยเกลี้ยงอองลองพี่น้องถ้วยชามนี่บ่ต้องล้างเลย ค่ะพูดไปพูดมาหมดเวลาแล้วพี่น้องจ๋าเว้าเรื่องแหนมอย่างเดียวนี่ก็หมดเวลาแล้วอยากให้พี่น้องได้อยู่ได้กินนำเด้อค่ะเด้อไปแล้วค่ะมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีหยังไหมพี่น้องได้เบิ่งได้แยงอีกเด้อค่ะเด้อไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิไปกินแหนมตุ้มแซ่บๆก่อนค่ะพี่น้อง ไปแล้วเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายไป แซ่บๆนำกันค่ะไปไป